สวัสดีค่ะ วันนี้อิ๋วมีวิธีปิดปุ่มเพิ่มเป็นเพื่อนหรือปุ่ม Add Friend ใน Facebook มาแนะนำนะคะ เดี๋ยวทำยังไงไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกค่ะ ให้เพื่อนๆไปที่แอปพลิเคชัน Facebook ของเรานะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ หลังจากนั้นให้เราไปที่โปรไฟล์ของเรานะคะ ให้ไปที่ขีดสามขีดมุมบนขวาค่ะ กดเข้าไปเลย เมื่อมาสู่หน้าโปรไฟล์แล้วให้เลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะคะ แล้วให้กดคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวค่ะ หลังจากนั้นให้เรากดคำว่าการตั้งค่า เมื่อเด้งมาสู่หน้าจอนี้แล้วนะคะ ให้เพื่อนๆเลื่อนขึ้นไปค่ะ แล้วกดคำว่าการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะคะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆเลื่อนหาคำว่า ใครบ้างที่สามารถส่งคำขอเป็นเพื่อนถึงคุณได้ กดเข้าไปเลยค่ะ โดยปกติค่ะระบบจะตั้งค่าให้ทุกคนเห็นและเพิ่มเป็นเพื่อนเราได้นะคะ เดี๋ยวให้เราเปลี่ยนเครื่องหมายถูกมาอยู่คำว่าเพื่อนของเพื่อนนะคะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆกดลูกศรย้อนกลับนะคะ และมาที่หัวข้อที่สอง ใครบ้างที่สามารถเห็นรายชื่อเพื่อนของคุณได้กดเข้าไปเลยค่ะ ตอนนี้เครื่องหมายถูกอยู่ที่คำว่าสาธารณะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกันนะคะ ให้ไปที่คำว่าดูเพิ่มเติมค่ะ กดเข้าไปเลย หลังจากนั้นให้เลือกหัวข้อสุดท้ายนะคะ เฉพาะฉันกดเข้าไปเลยค่ะ โอเคค่ะ เพียงเท่านี้ก็ปิดปุ่มเพิ่มเป็นเพื่อนของเราได้แล้วนะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับคุณช่วยกดไลค์กดติดตามให้อิ๋วด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ